สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ คลิปรายการดูดวงชะตานะโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์นะครับ และโหราศาสตร์ไทยสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับ ดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเนี่ยนะในคลิปดูดวงชะตารายเดือนนี้นะครับ เป็นการดูดวงแบบโดยรวมมหาภาคนะเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิตินะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตของท่านให้ดีที่สุดตามหลักธรรมคำสอนนะครับ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์นี้ ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดขอบคุณนะกดติดตามช่อง YouTube แล้วกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ เวลาถ้าอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะก็จะแจ้งเตือนส่งไปหาคุณอย่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าง Delivery เลยนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรนะและช่องทางการติดตามนะครับ ข้อมูลคำพยากรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับ ทาง Facebook นะหรือทาง ไลน์ เอ่อหรือทางช่องทางอื่นๆเนี่ยนะครับ คุณก็ติดตามได้นะ และถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดเลยนะครับ แต่ให้คุณแอดไลน์มาก่อนนะ คือบางทีคุณโทรศัพท์มาเนี่ยคืออาจารย์ไม่ค่อยได้รับอ่ะ ส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยได้รับ ต้องมาไลน์ก่อนนะครับ นัดนู่นนี่นั่นแล้วค่อยว่ากันนะครับ แล้วคุณก็ทำรายละเอียดขั้นตอนที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะครับ เออนะอพอคุณโอนสลิปมาแล้วส่งวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับ แล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์เออถ้าใครอยู่ในประเทศไทยเนี่ยพร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ ให้คุณเมมเบอร์ของอาจารย์ไว้ นะคือถ้าเวลาคืออาจารย์มีเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น เมื่อเวลาถึงคิวอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็จะแจ้งส่งไลน์ไปนะครับหรือถ้าไลน์มันไม่ติดอาจารย์จะโทรมือถือไป เอ่อตามคุณว่าถึงเวลาแล้วนะถึงคิวแล้วเออมาดูดวงแค่นั้นเองเออนะถ้าใครมีเบอร์ก็ส่งไลน์มาหาอาจารย์ได้ นะครับนะแต่ถ้าใครอยู่ต่างประเทศอันนี้ไม่มีปัญหาก็สามารถโทรคุยไลน์หรือโทร Facebook ได้นะครับดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้นะครับก็จะมีดาวพุธนะดาวพุธก็จะเดินหน้าเสิร์ชสองครั้ง นะครับเออก็จะประมาณช่วงต้นเดือนและช่วงประมาณ กลางเดือนนะครับวันที่ยี่สิบสองไปแล้วนะแล้วก็จะมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ นะครับพุธนี้จะเสิร์ชก็คือในวันที่ห้ากุมภานะครับหกสิบหกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที นะคุณก็ดูตามข้อมูลบนหน้าจอที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้นะครับเอ่อพุธนี้ก็จะเสิร์ชนะครับจังหวะที่หนึ่งก็เข้าสู่ราศีมังกร นะครับทับชาวราศีมังกรเล็งชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายเนี่ยนะครับตำแหน่งก็เป็นประเกษตรในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที นะบ่ายสองโมงสี่สิบแปดอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีกุมเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในดวงชะตา ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์นี้ก็จะเสิร์ชนะครับตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะครับขึ้นเร็วลงเร็วนะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบนะครับดาวศุกร์นี้ย้ายเสิร์ชนะครับสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเข้าสู่ราศีมีนเล็งชาวลัคนาราศี กันนะครับต่อมาชาวต่อมาดาวพุธเสิร์ชจังหวะที่สองก็คือยี่สิบสองกุมภาพันธ์หกสิบหกเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะพุธเสิร์ชก็เข้าสู่ ราศีกุมนะครับเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์นะในดวงชะตา นะครับและในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ นะแล้วก็ในเดือนนี้นะครับเเริ่มต้นศักราช นะก็จะมีคำพยากรณ์นะครับเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นรูปแบบใหม่ๆอย่างละเอียดยิบนะครับจะมีส่วนหนึ่งเป็นของดูดวงชะตารายวัน นะครับนะแต่ว่าคือเวลาคุณดูดวงชะตาคุณจำไว้ให้คุณดูรายเดือน นะครับอ่านู่นนี่นั่นและสำคัญคุณต้องไปดูดวงชะตารายวันของอาจารย์ด้วยเพราะว่าการคำนวณเนี่ยมันจะเป็นวันๆเลยว่าดาวไหนช่วงเวลากี่โมงนะครับเพราะฉะนั้นการโคจรของดวงดาว อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นะเออราหูเกตมฤตยูนะครับอาจารย์ได้คำนวณออกมาหมดแล้ว คือดวงชะตาในเดือนนี้อาจจะพูดได้ว่า ต้นร้ายปลายดีก็ได้เออหรือต้นดีปลายร้ายก็ได้ นะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ คุณรอฟัง คำพยากรณ์การโคจรของดวงดาวในคลิปนี้ได้เลยต่อจากพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยยังอยู่ในภพกัมมะ นะครับถือว่าดีมากในเรื่องของงาน หลายๆคนเนี่ยนะครับการงานก็เริ่มขยับขยายนะครับบางคนสมัครงานก็มีโอกาสได้งานทำ นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การให้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้วยอีกต่างหาก นะครับเออนะเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะครับชาวราศีเมถุน หลายคนเนี่ยดวงก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพุธ นะครับพุธเนี้ยก็จะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ยพุธเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นในเรื่องของครอบครัวและทรัพย์สินของชาวราศีเมถุนนะครับเสิร์ชในวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเนี่ยพุธเสิร์ชนี้เข้าสู่ภพมรณะครับ ในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึง เดินทางไปแห่งหนตำบลไหนก็ต้องไม่ประมาทระวังอุบัติเหตุ นะครับเออสุขภาพรวมถึงในเรื่องของลมพัดลมเพด้วยนะ เพราะฉะนั้นพยายามติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนิดนึง ในดวงชะตาคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยประสบผลความสำเร็จเพราะเดินทางไปไหนนี่คุณมักจะสัมผัสได้ในช่วงนี้นะครับอาจจะขนลุกขนพองประมาณนี้ นะและตามเกณฑ์ดวงชะตาคุณนะครับถ้าคุณจะขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินหรือเป็นในหน้าในเรื่องของที่ดินต่างๆนะครับถือว่าจะขายได้ในช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีเมถุน นะครับเออขายได้นะในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของทรัพย์สินนะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคำพูดด้วยนะครับ แล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านอ่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ต้องดูแลรักษา พยาบาลนิดนึงนะครับในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีเนี่ยนะครับแต่ตำแหน่งก็เป็นประเกษตรในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกสิบหกเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที อาทิตย์นี้โคจรเข้าสู่ภพสู่ภะ นะครับสู่ภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยนะครับ เพื่อนหรือสังคมจะช่วยเหลือให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณประสบผลความสำเร็จนะ นะครับยังไงคุณก็ดีอยู่แล้ว นะครับพอคุณสำเร็จมันเป็นสู่พระลาภะลาหูอยู่ลาภะลาภคุณก็จะตามมาไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็ดีนะครับแต่ข้อเสียของคุณเนี่ยให้ระวังนิดนึง คือขยันเป็นพักๆมักจะขี้เกียจนะเออเพราะฉะนั้นก็อย่าขี้เกียจมากจนเกินไปนะครับบริหารจัดการชีวิตของคุณให้ดี นะครับสุขภาพร่างกายเกี่ยวข้องกับกระดูก นะและฟันต้องดูแลไว้ด้วยนะครับปวดตามข้อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมามีปัญหาในเรื่องของกระดูกโรคเกาต์ นะครับเออเพราะฉะนั้นน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแรสกัดตาลินจรินเนี่ยสามารถช่วยคุณได้ นะครับคุณก็ติดต่อสอบถามตามข้อมูลที่จะได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ ดาวอาทิตย์บอกไปแล้วนะครับเพื่อนฝูงสังคมดีช่วยเหลือคุณนะครับขอให้ดาวอาทิตย์อย่าเสียแล้วกันนะ ต่อมา มาพูดถึงดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้นะครับก็จะเสิร์ชเหมือนกัน นะครับในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที บ่ายสามอ้าวไม่ ยี่สิบสองนาที เออ สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที นะครับศุกร์นี้เสิร์ชเข้าสู่ภพกัมมะครับ ตำแหน่งก็เป็นมหาอุดครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยจะรักในการทำงานมาก นะครับทำไปเลยยังไงก็ดีเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับลูกศิษย์ของอาจารย์หลายคนเนี่ยบางคนเนี่ยเติบโตธุรกิจเริ่มดีขึ้นเริ่มลืมตาอ้าปาก นะครับหลังจากก่อนก่อนหน้านี้ช่วงโควิดโอ้โห แทบไม่มีจะกิน นะบางคนบอกแทบจะไปแย่งอาหารสุนัขกินนะประมาณนี้นะบางคนนะแล้วดวงชะตาคุณเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วทำงานให้เต็มที่คุณจะประสบความสำเร็จ นะครับเเพราะฉะนั้นศุกร์เนี้ยนะครับศุกร์เป็นดาวเจริญภพปุตตะ บุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานอย่างดีมาก นะครับในเรื่องของความเสียหายเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีงานลับๆเข้ามานะ เอองานลับๆอาจจะเป็นรับจ็อบพิเศษนะอย่างเช่นถ้าคุณเป็น หาครูอาจารย์คุณก็อาจจะไปรับสอนพิเศษในช่วงนี้ ดีนะเป็นมหาอุดนะเออรับไปเลยนะครับยังไงคุณดีแน่นอน ในดวงชะตาจ็อบพิเศษอะไรก็ว่าไปนะครับงานลับๆนะคือก็คืองานลับๆเนี่ยนะครับคือความเสียหายนั้นเนี่ยเป็นงานของเจ้าชะตานะครับเออไม่รู้จะรับแบบไหนก็แล้วแต่นะคือถ้าคุณเป็นอาถ้าทำงานถูกกฎหมายใช่ไหมคุณก็ไปรับจ็อบพิเศษนู่นนี่นั่นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วแต่งานของคุณนะครับแต่ถ้ามันจะมีงานลับๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ย <laughs> ที่มันอาจจะ ไม่ค่อยที่จะถูกกฎหมายนะเช่นมือปืนรับจ้างเจ้ามือหวยอย่างเงี้ยนะเออมันเป็นมหาอุดมันก็โอเคนะแต่ว่าคือไม่ใช่ว่า <laughs> มันเป็นคำพยากรณ์นะแหม ก็ไม่อยากจะพูดไปนะเพราะฉะนั้นก็อ่าทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดนะครับนะเพราะว่าดูจากดวงเนี่ยยังไงมาแน่นะครับเออแล้วแต่คุณแล้วกันนะนะ อันนี้เพราะฉะนั้นในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะครับดาวจันทร์เดินเร็ว เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายทำให้ดีที่สุดละกันในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะครับ มาพูดถึงในด้านของความรักเนี่ยนะครับความรักดาวพฤหัสบดียังอยู่ในภพกัมมะครับคู่ครองช่วยเหลือในเรื่องของการงานดีเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยดีแล้วดีมาตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาแล้ว นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเดินหน้า สิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอียปอหอนะครับถ้าจะไประมัดระวังอีกทีก็ต้องช่วงประมาณพฤษภาคม ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณงานดีความรักดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพุธก็จะเสริฐอีกนะครับเอ่อพุธก็เป็นดาวประจำตัวชาวราศีเมถุน นะครับเสริฐก็เป็นจุลจักรเป็นเทวีโชคในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับหกสิบหกเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะครับพุธนี้เสริฐเข้าสู่ในภพสู่พระ นะครับอย่างที่บอกเนี่ยสู่พระก็คือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาแต่มันก็เป็นพินทุบาทด้วยให้ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงในดวงชะตา นะครับถือว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จ นะครับมีความสุขในครอบครัว ช่วงนี้พันธุสู่พระครอบครัวก็ดีนะครับ มีความสุข เออแถมยังครอบครัวให้การสนับสนุนส่งเสริมชาวราศีเมถุนเป็นอย่างดีด้วย นะครับสนับสนุนจนคุณเนี่ยมีลาภ และความสำเร็จที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่แต่ให้คุณระวังนิดนึงในเรื่องของพอโชคลาภมีเข้ามาก็มักจะเก็บไม่ค่อยอยู่นะ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้โชคลาภคุณเนี่ยเลขสามเนี่ยจะถือว่าเป็นเลขแอบของชาวราศีเมถุน ส่วนเลขนําโชคเนี่ยนะครับก็คือศูนย์กับแปด นะศูนย์ แปดแล้วก็จังหวะช่วงนี้นะครับก็จะมีสี่และหนึ่งอ่ะเออเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้คุณไม่ต้องไปอะไรมากมายตามจังหวะของดวงดาวที่โยกย้าย นะครับสามคือเลขแอบ แปดศูนย์ศูนย์แปดคือเลขเสี่ยงโชคได้ นะครับเลขที่เสี่ยงโชคได้เพิ่มเติมเข้ามา จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับก็คือหนึ่งกับสี่ในดวงชะตาของคุณ นะโอเค <coughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ นะครับแต่ให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ความรักประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วคุณจะมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจ นะครับในเรื่องของความรักก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับในดวงชะตาบางคนอาจจะดีบางคนอาจจะไม่ดีนะเออระวังความรักไว้นิดนึง อันนี้พูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับเพราะฉะนั้นพระจันทร์จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุนโดยตรง พระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยยังไงก็ดี หกกุมภาพันธ์ตีหนึ่งสิบตีหนึ่งสิบห้านาที นะครับพระจันทร์เพ็ญก็เงินดีนะครับมีโชคลาภดีไม่มีมีปัญหาอะไร แต่พระจันทร์จะดับ ในวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ยนะครับอยู่ที่ภพสู่พระไม่ดีเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะมีรายจ่ายไม่ค่อยดีนะครับในช่วงนี้ระวังการเงินแล้วก็เครดิตนิดนึง นะครับ โอเค อันนี้ครับอันนี้ต่อมา อ่าต่อยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อเอ่อทำคลิปอยู่ ฮะ อ๋อมาแล้วเหรอเออเนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ยสี่สิบบาทแล้วโอเคโอเคเออนะแหมจะมาอะไรตอนนี้ อืมโอเคอันนี้มาพูดถึงตามนะครับในแต่ละวันนะครับดวงดาวจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคือดาวอังคารเนี่ยเสียมาตั้งแต่มกราแล้ว นะครับต่อเนื่องยาวมาพอเข้ากุมภาพันธ์ก็ยังเสียอย่างต่อเนื่อง อย่างที่อาจารย์ได้บอกคุณช่วงต้นคลิป นะครับบางคนก็อาจจะต้นดีปลายร้ายบางคนต้นร้ายปลายดีแต่ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เขาเรียกว่าต้นร้าย ปลายยังร้ายอีก <laughs> แล้วถามว่าเอ้า แล้วดีมีไหมมี ไหนตรงไหนกลางเดือนเนี่ยครับดีประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ เอออาทิตย์หนึ่ง เจ็ดกว่าวันประมาณนี้นะในดวงชะตาพอที่จะหายใจหายคอโล่งๆเบาๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ในวันที่หนึ่งเนี่ย นะครับเออคือดาวอังคารเนี่ยยังเสียอยู่จนถึง วันที่เจ็ดนะครับพอวันที่แปดเนี่ยอังคารไม่ได้เสียแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีดาวอะไรอื่นเข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวช่วยเรือนภพลาภะ โชคลาภของคุณเนี่ยอาจจะเสียลาภไม่ค่อยดีนะครับในเรื่องของอริศัตรูไม่สามารถทำอะไรคุณได้ก็เสมๆนะในดวงชะตาแต่ข้อเสียอย่างที่บอกคุณเนี่ย ขี้เกียจ นะครับเออไม่ค่อยขยันสักเท่าไหร่ในดวงชะตาของคุณ นะให้ระวังในเรื่องอารมณ์ไม่ควรใช้อารมณ์นะ โอเคต่อมาพูดถึงดาวเสาร์ นะครับคือดวงชะตาคุณเนี่ยเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญภพมรณะก็อยู่ในภพมรณะเป็นเกษตรนะ เออคือในเรื่องสุขภาพร่างกายถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอก นะครับสามารถที่จะรักษาหายได้เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดี นะครับเออเพราะฉะนั้นดาวเสาร์จะไม่เสียก็คือวันที่สองกุมภาพันธ์ นะในเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณก็จะดีขึ้นในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การเดินทางด้วย อาจจะไปหาหมอไปตรวจสุขภาพไปเช็คร่างกายอะไรก็ว่าไป นะครับเออ ต่อมาวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ห้ากุมภาพันธ์ให้ระวังมีรายจ่ายการเงินมีปัญหาแล้วก็ในเรื่องของ อ่าความเสียหายแล้วก็บริวารนะครับบุตรบริวารคุณเนี่ยก็จะมีปัญหาอุปสรรคนะ <coughs> ในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของเครดิตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นดาวศุกร์เสียเนี่ยก็ไปจนถึง วันที่ หก นะครับเออพอเจ็ดก็ดีแล้วนะดาวศุกร์เจ็ดก็ดีแล้ว ต่อมานะครับ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยให้ระวังเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับให้ระวังในเรื่องของ อ่า อุบัติเหตุนะครับเออนะเป็นสำคัญนะ ต่อมานะครับเพื่อนเรื่องเพื่อนเนี่ยให้คุณระวังไปจนถึง วันที่สิบ นะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ระวังไปถึงที่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะดีขึ้นนะในดวงชะตา แล้วก็ยาวเลยนะตั้งแต่สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เออโล่งๆเบาๆหน่อย แล้วก็จะมา นั่นอีกทีนึง ระวังนะครับชาวราศีเมถุน เอกสารสัญญาต่างๆ อุบัติเหตุ นะครับ ทางบก นะ เออ สุนัขกัดคนกัดคนทำร้ายเนี่ยคุณต้องระวังนะครับ ตั้งแต่ สิบแปด เป็นต้นไปเลย จนถึง สิบเก้า พอ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ดวงชะตาคุณเนี่ย นะครับ จะมีโอกาสได้เดินทางอยู่ไม่ค่อยติดที่ มักเคลื่อนไหวตลอด เดี๋ยวไปนู่นมานี่มานั่น นะครับ ก็จะมีเสน่ห์และแถมยังเจ้าชู้อีกด้วยนะ ต่อมา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ เออ ดาวศุกร์ก็เสีย ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณให้ลองปัญหาในเรื่องของบริวาร และความเสียหายต่างๆ รวมถึงในเรื่องของงานด้วย นะครับ เออ นะ แต่มันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ นะครับ ต่อมาตั้งแต่วันที่ อ่า ยี่สิบ กุมภานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาให้ระวังสุขภาพนิดนึง นะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนอีกทีนึง นะครับ ตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนเลย นะครับ อุปสรรคปัญหาระวังการขัดลาภและขัดผลประโยชน์ด้วยเช่นกัน ของชาวราศีเมถุน นะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาของคุณนะ เออ ก็ขอให้ดวงชะตาชาวราศีเมถุนทุกคน โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะครับ ยังไงคุณก็ดี ปีนี้พฤหัสบดีย้ายนี่ยังไงคุณก็ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ดีอยู่แล้ว นะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ